สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดด ดอกหอมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ในไทย ไม้ป่าแท้อีสานใต้ของเรานะครับผมเขาแกะบลูนะครับผมไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมดอกเพิ่งออกไปและโรยไปแล้วเรียบร้อย วันนี้จะมีเขาแกะบลูสองเซตนะครับผมที่จะมาจัดจำหน่ายให้ใครที่สนใจกล้วยไม้เขาแกะบลูเป็นงานกอติดขอนไม้ แล้วก็เป็นงานกอใหญ่ ขายแบบขาดทุนไปเลยนะครับผมสองเซต <coughs> เซตแรกของเรานะครับผมเซตแรกของเรานะครับผมจะเป็นตัวนี้ชุดแรกของเราหนึ่งขอนติดขอนไม้นะครับผมแบบนี้ หนึ่งขอนติดขอนไม้แบบนี้แล้วก็ได้กอนี้ไปด้วยนะครับผม ได้กอนี้ไปด้วย นะครับ กอใหญ่นะครับผมไม่ใช่กอเล็กนะเป็นเขาแกะบลูรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผม กอนี้ด้วยนะครับผมสองกอนะครับผมหนึ่งกอนี้แล้วก็สองกอนี้นะครับผมที่ติดขอนไม้ เซตนี้ขายถูกๆครับผมเซตนี้ขายถูกๆไปเลยนะครับผมเป็นเขาแกะบลูนะครับผมมีติดขอนไม้หนึ่งขอนนะครับผมแบบนี้ มีติดขอนไม้หนึ่งขอนแบบนี้ แล้วก็เป็นกอแบบนี้ นะครับผมงานไม้มาสดสวยนะครับผม เซตนี้ราคาพร้อมส่งเพียง พัน ห้าร้อยบาทเท่านั้นโคตรคุ้มครับผมพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเซตติดขอนเซตที่หนึ่งของเราคุณจะได้ไปหมดนี้เลยพันห้าร้อยบาท นะครับผมพันห้าร้อยบาทผมขอค่าส่งอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเพราะว่างานค่อนข้างใหญ่เป็นพันหกร้อยบาทนะครับผมเป็นพันหกร้อยบาทเซตที่หนึ่งนะ มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมไม่บวกเพิ่มเซตที่สองของเราเลยเขาแกะบลูต่อเลยที่เซตที่สอง เซตที่สองหนึ่งกอใหญ่นี้ เซตที่สองหนึ่งกอใหญ่นี้เป็นแพรเลย เซตที่สองหนึ่งกอใหญ่นี้เขาแกะบลูใบช้างนะครับผมหนึ่งกอใหญ่นี้ดอกโรยแล้วนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งกอนี้ เป็นงานกอทั้งหมดนะครับผมเป็นงานกอทั้งหมด เซตที่สองของเรานะครับผมเพียงพันเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเพียงพันเจ็ดร้อยบาทรวมส่งเป็นงานไม้กอใหญ่อลังการมากและดอกสีบลูเข้มสวยนะครับผมอันนี้เซตที่สองของเรานะ สวยเลยครับผมสวยอลังการพันเจ็ดร้อยบาทอันนี้กอที่สองนะครับผมเซตที่สอง นะใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ใครรับสองเซตนี้ใครรับสองเซตนี้รวมกันนะครับผม ใครรับสองเซตนี้รวมกันเซตแรกคือ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเซตที่สองคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมใครรับสองเซตนี้ สามพัน บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับผมโคตรคุ้มได้ทั้งโต๊ะอลังการแล้วเป็นงานกอและงานมีงานติดขอนไม้แบบนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับผมอันนี้เซตที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งได้ขอนเดียวก็คุ้มแล้วครับ เนี่ยครับแล้วเป็นงานไม้ธรรมชาติเป็นกอใหญ่เลยนะครับผม อันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งมีหนึ่งขอน แล้วก็สองอ่ะหนึ่งกอเป็นกอนะครับผมเป็นงานไม้กอนะ เนี่ยครับสวยมาก หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วก็เซตที่สองก็จะเป็นหนึ่งกอเล็กไม่เล็กนะคะก็กอใหญ่เหมือนกันหนึ่งกอ แล้วก็อีก หนึ่งกอบึ้ม เซตนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งเซตที่สองรวมกันใครรับสองเซตเพียง สามพัน บาทรวมส่งใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเขาแกะบลูเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมที่ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมกรุงเทพและปริมณฑลเหนือกลางอีสานใต้ปลูกออกดอกทั้งหมดทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผมดอกหอมมากนะครับผมและเป็นดอกเขาแกะบลูสีเข้มไม้ป่าอีสานใต้นะครับผมใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสำหรับเขาแกะบลูทั้งโต๊ะนี้งานกอถ้าใครรับเพียง สามพัน บาทรวมส่งค่าส่งก็จะประมาณห้าร้อยกว่าแล้วนะครับผมคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะครับผมถ้าพูดจาผิดสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเอาไปเกาะต้นไม้ได้เลยนะใครเปิดคาเฟ่เปิดร้านกาแฟพวกนี้ครับผมไม้พวกนี้เขาจะเลี้ยงง่ายนะครับผม ผมขายของผมก็จะบอกราคาชัดเจนพูดซ้ำหน่อยนะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับผมได้ทั้งโต๊ะเลยนะฮะเซตที่หนึ่งพันหกเซตที่สองพันเจ็ดถ้าใครรับสองเซตเพียง สามพัน บาทรวมส่งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ